กลับมากันต่อนะฮะคุณผู้ชมขานะคะช่วงนี้นะคะใครอยากลงโฆษณาก็ลงได้นะคะศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 ห้านั่นเองนะคะ มากันที่ข่าวบันเทิงกันต่อเลยนะคุณผู้ชมนะคะสำหรับนี่เลย กาเพลงของเปิ้ลไอรินเนาะดังต้องยอมรับนะว่าดังกระแสมาปล่อยได้ถูกที่ถูกเวลาถูกจังหวะถูกกาลเทศะพอดีคนเอาไป cover กันเยอะมากใน TikTok นะฮะใน TikTok หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ถึงแม้ว่าจะมีกระแสวิพากษ์วิพากษ์วิจารณ์เป็นอย่างแบบเยอะแยะมากมายแต่มันก็เป็นกระแสที่ทำให้เรียกได้ว่าสร้างสร้างกระแสให้กับเพลงเพลงนี้ชื่อว่าเพลง Passion นั่นเองนะฮะ หลังจากนั้นเนี่ยนะคะเปิ้ลไอรินก็ได้ไปไปปล่อย เอ็ม วี เพลง Passion เนี่ยนะคะหลายคนก็นำไป cover กันเยอะเลยแล้วก็โด่งดังขึ้นมายอดวิวก็เพิ่มขึ้นแบบว่ามหาศาลนะฮะล่าสุดนะครับพลอยชมพูนะฮะนักร้องลูกครึ่งไทยเยอรมันนะคะก็ออกมา cover นะคะเพลง Passion เนี่ยนะคะเขาบอกว่าร้องเพราะด้วยนะคะหลายคนก็บอกว่าทำไมร้องเพราะกับต้นตำรับหรือเปล่านะคะทำเอาชาวเน็ตก็แห่ชมกันกว่าสี่ล้านนะคะแถมคอมเมนต์เนี่ยก็ติดตลกว่าเจอกับเจอกับต้นฉบับแล้วลองไปฟังกันนะครับเดี๋ยวเราไปฟังของพลอยชมพูกันก่อนใช่ไหมลันเอาไปฟังกันเลยดีกว่าค่ะ
ทำให้ฉันเติบโต จนจำว่าฉันเดินไม่ได้ I am independent ส่งพลังดังฟ้าบาร์บี้ที่ไม่เคยคิดเรียกทะยานมุ่งพุ่งฟากฟ้า Manifest ทุกอย่างดังใจเสก We stand on our legs ไฟสุมเต็มสวงด้วยคำว่า passionate
อ่านะคะร้องเพราะนะร้องเพราะนะมีองค์มีเอื้อนนะคะมีทิ้งจังหวะด้วยนะคะล่าสุดเปิ้ลไอรินนะคะเจ้าของเพลงดังกล่าวเนี่ยได้ออกไปออกรายการรายการหนึ่งแล้วกันนะคะก็ได้ฟังน้องพลอยชมพูที่นำมา cover แล้วก็ร้องนะคะทำเอาถึงกับต้องชมนะคะเดี๋ยวเราไปดูคลิปดังกล่าวกันเลยดีกว่าค่ะ
ยานมุ่งพุ่งฟากฟ้า
อ่า น้องเขาเล่นเปียโนไปร้องไป
มีหลายคนมีหลายคน
ภูมิใจไหมภูมิใจ
คือมันเป็นสมกับเจตนารมณ์เปิ้ลจริงๆเพราะว่าอย่างน้องเขาร้องเนี่ยสมมุติว่าคนไปดูสักสามแสนแล้วทั้งสามแสนร้องตามอ่ะแล้วไอ้สิ่งนั้นมันก็จะฝังในจิตใต้สำนึกเขา
ใช่
มันทำให้อ่ะคลื่นพลังงานเนี่ยสูงขึ้นได้เลย อยากให้ศิลปินผลิตงานที่มีคุณภาพ แล้วก็ให้กำลังใจผู้ผลิตออกมาเยอะๆนะคะ
อย่างนี้ถือว่าโอเคถูกไหมน้องพลอยเอาไปร้องโอเค
ชอบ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 มากแต่ว่า จะว่าเพราะกับเปิ้ลกว่าเปิ้ลไหมนี่คือ
คนละแบบ เปิ้ลก็เป็นสไตล์เปิ้ล
ก็ ลดเลยนะ
สไตล์เปิ้ล
ลดเลยนะเปิ้ลว่าเปิ้ลเปิ้ลรู้สึกแบบ
จริง อันนี้มันร้องแบบช้าของเปิ้ลเขาจะเป็นร้องเร็ว เพราะฉะนั้นมันคนละแบบอย่างที่พี่พจน์พูดถูกแล้วนะคะ หายไปนานเลยคนนี้ ใช่ไหม ฝ้ายเวฬุรีย์เหรอรัน โดนแซวนะคะแผ่นหลังเหมือนผู้ชาย หลังจากที่เธอถูกปลดใช่ไหมเธอเคยถูกปลดใช่ไหม ฝ้ายเวฬุรีย์เอารูปขึ้นสิ เอารูปขึ้นหน่อยสิ นี่ไงที่เธอถูกปลดไง ถูกให้ให้ให้ปลดออกจากตำแหน่งทั้งที่เธอชนะแล้วอ่ะแล้วก็มีคนไปสั่งประท้วงเธอว่าเธอไม่เหมาะสมแล้วเขาก็ปลดเธอออกไปอ่ะแล้วก็เอาพิมพ์บงกชจันแก้วไปประกวดแทนก็ยังตกรอบอ่ะนะคะเป็นอีกหนึ่งละครที่กำลังสนุกสนานเข้มข้นเลยทีเดียวนะคะสำหรับนะคะเรื่องวิญญาณแพศยาใช่ไหม ทางช่องแปดแล้วก็มีนักแสดงสาวอย่างฝ้ายเวลุเวฬุรีเนี่ยนะคะที่กำลังมาแรงแบบสุดๆนะคะล่าสุดไปออกอากาศเมื่อวันที่สิบสองกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาทำเอาชาวเน็ตเนี่ยขยี้ตากันแบบรัวๆนะคะมีฝามีฉากฉากหนึ่งนะคะที่เธอมาทวงความแขความแซ่บนะคะแล้วก็ลงทุนเปลือยแผ่นหลังใช่ไหมโอ้ทำไมหลังใหญ่อย่างนั้นน่ะ อันนี้หลังผู้ชายหรือหลังผู้หญิงอะรัน อันนี้อย่าปวดแม่นะลูกนะ แม่สงสัยนะ ว่าอาจจะเป็นหลังหลังของผู้ชายหรือเปล่าอาจจะไม่ใช่หลังฝ้ายเวฬุรีย์หรือเปล่า อาจจะเป็นหลังของสาวสองหรือเปล่า เพราะว่า มันใหญ่ไปอ่ะ มันใหญ่ไปนะ มันมันไม่ใช่แผ่นหลังผู้หญิงอ่ะมันเหมือนจะเป็นแผ่นหลังไอ้ไอ้นี่หรือเปล่าเอ็กต้าน่ะ ไม่น่าจะใช่แผ่นหลังน้องเขาหรือเปล่า ที่ผ่านมาทำเอาชาวเน็ตเขาบอกว่าหลังจากที่ฉากนี้ถูกปล่อยออกอากาศออกไปเนี่ยนะคะคอมเมนต์ก็มากันเยอะแยะมากมายว่าแผ่นหลังของฝ้ายเหมือนผู้ชาย แต่เขาคงไม่เล่นอย่างนี้มั้งน่าจะเป็นแผ่นหลังเอ็กต้าหรือเปล่า ล่าสุดฝ้ายได้ออกมาเปิดเผยนะคะถึงคอมเมนต์แล้วก็ขำหลายคนก็บอกว่า ใช้ stand-in หรือเปล่านะคะแต่ก็บอกว่าตรงนี้ว่าเป็นแผ่นหลังของฝ้ายเองฮะ เล่นเอาทุกฉาก เล่นเองทุกฉาก แต่ไม่ได้เปลือยหมดมันมี save ไงมันมีปิดข้างหน้าไง มันปิดข้างหน้าแต่โชว์แค่หลังอย่างเดียว โอ้ลูกแผ่นหลังใหญ่ไปนิดนึงนะลูกแม่นึกว่าแผ่นหลังแผ่นหลัง stand-in นะนั่นน่ะ ถ้าเราไม่รู้ว่าเรานึกว่าแผ่นหลังผู้ชายนะ เออ โอ้ตาย ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะลูกนะคะน้องเขาผ่านอะไรไม่ดีมาเยอะแล้วสงสารน้องเขา น่าสงสารเด็กคนนี้น่าสงสารมากนะคะ ก็อ่ะเขาฝากดูกันด้วยเช่นเดียวกันนะคะอันนี้ใครเต้นคะเมื่อกี้แล้วพระเอกคนนั้นที่น่ที่นอนอยู่คือใครคะ เออเออละครเรื่องนี้ก็น่าดูนะเออนะคะอ่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคุณผู้ชมนะคะช่วงนี้ต้องขอขอบคุณนี่เลยนะคะไม่มีขอบคุณใครอยากลงโฆษณาก็ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 ห้าพักสักครู่ค่ะ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ